I want to leap over buildings, want to fly over the shores, save the people from the villains.
Audio Jungle.
สวัสดีครับ ผมนายศุภชัย ชุ่มใจรักษ์ ชื่อเล่นเอลครับ
On the sky, and when you call me, I'll be there faster.
ครับ ประวัติการศึกษาของผมก็คือ จบมาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้า จังหวัดกาญจนบุรี ปัจจุบันศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา ชั้นปีที่ 3 ครับ
Zero. I just wanna be a superhero.
Audio Jungle.
คติประจำใจของผมก็คือ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ หากเราไม่คิดที่จะทำมัน และเมื่อเราทำมันอย่างดีที่สุดแล้ว ไม่ว่ามันจะเป็นยังไง แต่มันยังดีกว่าหากเราไม่คิดที่จะทำมัน
Audio Jungle.